Big Motor Sale Big Motor Sale.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เจอกับเมย์แล้วก็พี่น้ำมนต์อีกแล้วค่ะ
ครับผม
ก็งานครั้งนี้นะคะ Big Motor Sale สองพันยี่สิบสอง เชื่อว่าทุกคนเนี่ยมาในงานก็อยากจะดูรถสวยๆ อยากจะได้รับแคมเปญพิเศษ
ครับ
และตอนนี้เราก็อยู่ที่บูธของ BMW ค่ะ
ครับผม ตรงนี้ต้องถือว่าเป็นรถสปอร์ตรุ่นแรงเลยนะครับ ที่อยากจะแนะนำให้รู้จักกันนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าตัวนี้เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานนะครับ ก็คือ BMW เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ xDrive M Sport นั่นเองครับ
โอ้ ค่ะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยหลายคนก็อยากจะรู้นะคะว่า เอ๊ะ จะมีความแตกต่างกับรุ่นของ
ครับ
สามสามศูนย์ ไอ อย่างไร
ครับ
แรงกว่าขนาดไหน เชื่อว่าหลายคนเนี่ยอยากรู้แล้ว เดี๋ยวให้พี่น้ำมนต์แนะนำดีกว่าค่ะ
ครับผม ตัวนี้ก็ต้องถือว่าเป็นน้องๆของ เอ็ม สาม เลยนะครับ เพราะว่าให้กำลังแรงม้าสูงจากเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์
ค่ะ
หก สูบนะครับแบบ สามพัน
อืม
Twin Power Turbo นะครับ
ค่ะ
มีแรงม้าสูงมากเลยนะครับ แล้วก็มีแรงบิดสูงถึง ห้าร้อย นิวตันเมตรครับ
อืม ก็คือเครื่องแรงแบบชิว
ใช่ครับ แล้วก็เด่นด้วยระบบ xDrive นะครับ ซึ่งก็คือเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ
ค่ะ
ปกติ BMW ก็จะใช้ระบบขับเคลื่อนล้อหลังนะครับแล้วก็ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ
ค่ะ
xDrive ในรถที่เป็น เอส ยู วี นะครับแต่ตัวนี้ก็จะมาใช้อยู่ในรถที่เป็นรถแบบซีดานสปอร์ตนั่นเองครับ
อืม อ่า สปอร์ตไม่สปอร์ต ดูด้านหน้าค่ะ
ครับผม ตัวนี้
คือหล่อมาก
ใช่ครับ ก็คือจะเป็นดีไซน์แบบใหม่กระจังหน้าตกแต่งใหม่แบบสไตล์รูปแบบไตคู่แบบใหม่นะครับ แล้วก็จะรับกับชุด Aero Part แบบ M Aerodynamic นะครับ
อ๋อ
ก็คือเหมือนกับถอดแบบของ
ค่ะ
เอ็ม สาม Power มาเลยนะครับ แล้วก็จะมีไฟหน้า
อืม
ไฟหน้านี่ต้องถือว่าเป็นท็อปรุ่น เป็นไฟแบบ laser light ครับ
ค่ะ
ก็คือส่องสว่างทำให้ขับในช่วงกลางคืนได้แบบเคลียร์เลย เพราะว่าจะให้การส่องสว่างและทัศนวิสัยในยามค่ำคืนได้ดีเลยครับ
ค่ะ ซึ่งคันนี้เนี่ยก็เชื่อว่าหลายคนแอบเล็งๆอยู่แล้วนะคะ
ครับ
ดูสเปคคร่าวๆดูสเปคคร่าวๆแล้วว่า เออ น่าสนใจ แต่ที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นก็คือภายในห้องโดยสารที่กว้างขวางแล้วก็ออปชันเยอะมากด้วย
ครับผม ใช่ครับ ตัวนี้ก็ต้องถือว่าเป็นรุ่นที่ประกอบในบ้านเรานะครับ
ค่ะ
แล้วก็เข้ามาทำตลาดเอาใจผู้ที่ชื่นชอบความแรง แต่ยังอยากได้รถที่เป็นรูปแบบของสปอร์ตซีดานแบบ สี่ประตูนั่นเองครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับเมย์
โอเค ไปเลยค่ะ
ภายในก็ต้องบอกว่าเป็นการยกรูปแบบของ M มาเลยนะครับ เป็นแบบว่าสไตล์สไตล์ M Sport นะครับ
โอ
ทั้งในรูปแบบของตัวพวงมาลัยครับ
้ อ่ะให้ดูเบาะก่อนเบาะก็แบบมาถึงก็สปอร์ตแล้วอะค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็ปรับด้วยระบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของปรับ Memory หน่วยความจำให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของการตกแต่งดีไซน์แบบ M Sport ทั้งคันนะครับ ด้วยพวงมาลัยดีไซน์ใหม่
อืม
สาม ก้าน เย็บด้วยด้ายสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็จะมีเป็นแบบโลโก้ของ M Sport นั่นเองครับ
อ่า ก็ตัวหน้าจอตรงพวงมาลัยเนี่ยบอกหมดเลยทุกอย่างนะคะ แล้วสวยด้วยไม่ใช่อะไร
ใช่ครับ แล้วก็จะเป็นระบบควบคุมการทำงานต่างๆนะครับ
ค่ะ
เรื่องของความปลอดภัย แล้วก็ ในเรื่องของระบบเรื่องอำนวยความสะดวกต่างๆ ชุดหน้าจอที่เป็นชุดหน้าจอแบบทัชสกรีนแบบใหม่นะครับ ระบบเรื่องของการทำงานต่างๆ รวมถึงระบบ บี เอ็ม Connected Drive นะครับ ช่วยเรื่องของการทำงานเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน
ค่ะ
เชื่อมต่อการทำงานต่างๆ ก็ถือว่าให้มาค่อนข้างครบเลยทีเดียวสำหรับน้องเล็กแต่เท้าหนักฝีเท้าหนักเลยทีเดียวสำหรับ เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ รุ่นนี้นะครับ
แค่นั่งก็รู้สึกสปอร์ตแล้วค่ะ เห็นว่ามีซันรูฟด้วย อันนี้เนี่ยใครที่แบบชอบขับแบบว่าไปบิดๆหน่อย
ใช่ครับ อืม
อ่าขับแบบแรงๆหน่อยตามต่างจังหวัดเนี่ย <laughs> เมย์ว่าอันเนี้ยดี
จะชอบหน่อยแล้วตัวเบาะนะครับ มันก็จะเป็นแบบว่ามีการเสริม
ค่ะ
lumbar support ช่วงลำตัวนะครับ
นี่
ซึ่งสามารถปรับได้ละเอียด แล้วก็จะเป็นกึ่งๆ ที่จะเป็น semi bucket seat นะครับ ช่วยเพิ่มความกระชับในการขับควบคุมนะ สังเกตเนี่ยเบาะมัน่จะรับเข้ากับลำตัวนะครับ
นี
ก็คือกำหนดไซส์เล็กน้อยนะครับ <laughs> ถ้าถ้ามีขนาดไซส์ที่มากเกินไปก็อาจจะแน่นเกินไป
เอ่ม
เพราะเพราะตัวเบาะเนี่ยจะค่อนข้างปรับเป็นแบบกระชับสำหรับสไตล์รถแข่งเหมือน M Sport นั่นเองครับ
คือเวลาเรานั่งตัวเบาะก็จะโอบกระชับกับช่วงช่วงตัวของเราด้วยนะคะจะได้แบบ
ใช่ครับ แล้วก็มีช่วงดันหลังด้วย
ขับสบายใช่ค่ะ ดีมากเลยอ่ะเดี๋ยว
ช่วงคอนโซลกลางครับ ก็จะเป็นการปรับดีไซน์ใหม่ทั้งในส่วนของระบบหัวเกียร์นะครับ
ค่ะ
ที่เป็นหัวเกียร์แบบใหม่รับกับเกียร์ที่เป็น Steptronic แบบ แปด speed นะครับ แล้วก็จะมีควบคุมระบบฟังก์ชันการเปลี่ยนเกียร์ต่างๆ ได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ทั้งในโหมดสปอร์ตแล้วก็ในโหมดที่เป็นแบบ manual สามารถปรับเปลี่ยนเกียร์เองได้นะครับ
นี่ฟังก์ชันอยู่ตรงนี้หมดเลย
ครับ แล้วก็จะมีโหมดสปอร์ตนะครับ
ค่ะ
แล้วก็โหมด Eco นะครับ แล้วก็รวมไปถึงโหมดปรับเรื่องการขับขี่ตามฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ แล้วก็ระบบ iDrive ใหม่ที่เมย์เล่นอยู่นะครับก็จะช่วยในเรื่องของระบบเชื่อมต่อกับตัวรถเข้ากับสมาร์ทโฟน
ค่ะ อ่า
เชื่อมต่อกับการทำงานระหว่างผู้ขับขี่ แล้วก็ตัวรถได้ง่ายขึ้นครับ ก็จะเป็นระบบใหม่ที่เพิ่มฟังก์ชันมาค่อนข้างครบเลยทีเดียวครับสำหรับรุ่นนี้
ก็คันนี้นะคะ สเปคดีเร็วแรง แล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าเขาเป็นพี่ใหญ่กว่ารุ่น สามสามศูนย์ ไอ
ใช่ครับ
อ่ะก็เลยมีความแรงกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเผื่อว่าถ้าคุณผู้ชมบอกว่าดูแล้วสนใจอยากได้รถที่แรงมากกว่าเดิม
อืม
รุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยใช่ไหมคะพี่น้ำมนต์
ใช่ครับ เพราะว่า ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยประมาณ สี่จุดสี่ วิเท่านั้นเองนะครับ ก็ให้สมรรถนะค่อนข้างแรงแล้วก็เร้าใจเลยทีเดียว แล้วก็ขับเคลื่อนด้วยระบบ X-Drive นะครับ คือขับเคลื่อน
ค่ะ
สี่ ล้อ รวมไปถึงช่วงล่างเป็นจุดเด่นอีกรุ่นหนึ่งครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงล่างแบบ Adaptive M ครับ
อืม
คือมันหมายความว่ามันสามารถปรับความแข็งอ่อนของระบบช่วงล่างได้ เอาใจผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่
อ่า
แบบสปอร์ต บางครั้งอยากให้มันนิ่ม บางครั้งอยากให้มันแน่นกระชับมากขึ้น ก็สามารถปรับเลือกได้จากช่วงล่างชุดนี้ครับ
โอ้ก็คือปรับได้หมดเลยนะคะอ่ะรู้แบบนี้อยากรู้แล้วล่ะค่ะว่าราคาของคันนี้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
ครับ ครับผมราคาก็จะอยู่ที่เป็นราคาโปรโมชั่น แล้วก็มีราคาที่เป็นราคารวม
อืม
บี เอส ไอ นะครับ ก็อยู่ที่
ค่ะ
สามจุ เก้าเก้า นะครับ เก้าเก้าเก้าอ่า
โอ
สาม้จุดเก้าเก้าเก้า
ค่ะก็คือ
เป็นการรวมรวม บี เอส ไอ Standard ให้ด้วยครับ
อ่า ก็คือรวม บี เอส ไอ ให้ด้วยนะคะ ยังไงเนี่ย มาในงาน Big Motor Sale ก็คือมีโปรโมชั่นพิเศษแน่นอนจากทาง Millennium Auto
ครับผม
เห็นว่าเขามีแบบว่าส่วนลดเพิ่มเติมด้วยยังไงเนี่ยอยากให้เข้ามาสอบถามกับทีมฝ่ายขายก่อน
อืม
เพราะว่าเห็นว่าจะมีพวกอัตราดอกเบี้ยพิเศษ หรือว่าเรื่องของราคาดาวนะคะ
อืม
เผื่อว่าหลายคนสนใจก็ลองมาสอบถามกันได้
ครับ ก็จะมีในเรื่องของ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็มีนะ ก็อยากให้ให้ลองเข้ามาที่งาน
โอ้
Big Motor Sale ดูครับ ที่บูธของ Millennium Auto นะครับก็จะมีโปรโมชั่นถือว่าน่าสนใจทีเดียวสำหรับ
ใช่ค่ะ
BMW หลากหลายรุ่นครับ
ค่ะ แต่นี่เป็นเพียงแค่หนึ่งรุ่นเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรถที่ใช้ไฟฟ้าจากทาง BMW ดีกว่า
อืม
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเวลาคนเข้ามาที่โซนของทางด้านบูธ BMW นะคะก็จะมีลูกค้าถามหาถึงรุ่นนี้เยอะมาก
ครับ
เพราะว่าใช้ไฟฟ้าล้วน
อืม
และเห็นบอกว่าราคาเปิดตัวเนี่ยน่าสนใจมากๆด้วย
อืม ไปดูกันครับ
โอเค ตามไปดูเลยค่ะ
ครับ ตัวนี้ก็ต้องถือว่าเป็นรถไฟฟ้าที่เป็นรูปแบบของ เอส เอ วี นะครับ หรือเป็นรถที่เป็นรถไฟฟ้ารุ่นแรกที่เข้ามาทำตลาดของค่าย
ค่ะ
BMW นะครับ ซึ่งก็คือตัว BMW ไอ เอ็กซ์ สาม นะครับ M Sport นั่นเอง เป็นรถ อี วี ล้วน ไฟฟ้าล้วนขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าแบบ
อืม
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยครับ
อ่า เห็นว่าหนึ่งชาร์จ เอ่อ หนึ่งต่อ หนึ่งครั้งในการชาร์จเต็มทั้งหมดเนี่ยวิ่งได้กว่า ห้าร้อย กิโลเมตรเลยเหรอคะ
ครับผม เพราะว่าตัวนี้จะเป็นการพกแบบแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนขนาดใหญ่นะครับ
โอ้ ค่ะ
แล้วก็จะเป็นรถที่แบบขับเคลื่อนด้วยระบบขับเคลื่อนสองล้อนะครับ แล้วก็จะเป็นรถที่มีการพัฒนาแบบใหม่เพื่อเป็นรูปแบบของรถที่เป็นรถ
ค่ะ
อี วี ล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ รุ่นแรกของทาง BMW ครับ แล้วก็โฉมเนี้ยจะเป็นโฉมที่นำเข้ามาจากประเทศจีนนะครับ
ค่ะ
เข้ามาทำตลาดในบ้านเราครับ
อืม ซึ่งก็เลยตอนนี้นะคะได้รับความสนใจเยอะมากๆจริงๆ อย่างในรุ่นของ ไอ เอ็กซ์ สาม M Sport ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมบอกว่าอยากจะเห็นหน้าตาของรุ่นนี้แบบชัดๆ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆตั้งแต่โฉมภายนอกจนถึงภายในห้องโดยสารเลยค่ะ
ครับผม ดีไซน์ภายนอกด้านนอกนะครับ ก็คือจะเป็นกระจังหน้าแบบปิดทึบนะครับ แล้วก็ตกแต่งในสไตล์ที่เป็นรถไฟฟ้านะครับ ก็คือจะเน้นช่องลมที่เป็นการปิดแนบสนิทตามสไตล์ที่เป็นรถ อี วี อะนะครับ แล้วก็จะมีการตกแต่งดีไซน์ที่ด้วยชุด part ที่เป็นชุด part ของ M Sport แบบ M Aerodynamic ทั้งคันนะครับ เน้นความลู่ลมนะครับ ส่วนไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าที่เป็นดีไซน์แบบ แอล อี ดี นะครับ เน้นในเรื่องของความส่องสว่างพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟหน้าให้แบบอัตโนมัตินะครับอืมถัดมาด้านด้านข้างนะก็จะเป็นล้อนะครับ ล้อที่เป็นล้อดีไซน์แบบใหม่นะครับ ซึ่งซึ่งถือว่าเป็นล้อดีไซน์พิเศษสำหรับรถที่เป็นรถในตระกูล i ของ ไอ เอ็กซ์ สาม นะครับ ล้อขอบ
ค่ะ
ยี่สิบ นิ้วนะครับ แล้วก็โลโก้ของ M Sport นั่นเองครับ
อ่า ซึ่งถ้าเราสังเกตดีๆนะคะ พี่น้ำมนต์ปกติแล้วถ้าเป็นรถที่เป็นรถใช้ไฟฟ้าหรือว่ารถ อี วี ทั่วไปเนี่ย
ครับ
ดีไซน์เขาจะชัดเจนมากว่าคือรถ อี วี หรือว่ารถไฟฟ้า
ครับ
แต่ดีไซน์ของรุ่นนี้เนี่ย ถ้ามองผ่านๆไปดูไม่ออกนะคะว่าเป็นรถที่ใช้ไฟฟ้าอย่างเดียว
อืม รถไฟฟ้าใช่ครับ ก็ดีไซน์มีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถือว่าเป็นรูปแบบของการออกแบบแบบใหม่ เพื่อตอบรับอนาคต แล้วก็ในปัจจุบันที่ที่ที่จะหันมาใช้ในรถที่เป็นรูปแบบรถไฟฟ้านั่นเองครับ
อืม ค่ะ
ก็สังเกตจากช่องนี้เลยครับเมย์
นี่เวลาเราชาร์จไฟเราชาร์จตรงนี้นะคะ
ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดที่มาจากชุดชาร์จของตัว BMW Wallbox นะครับ แล้วก็จะเป็นการรองรับการชาร์จได้ทั้งในระบบของ เอ ซี แล้วก็แบบ ดีซี
อืม
นะครับ
ค่ะ
การชาร์จครั้งหนึ่งก็สามารถอย่างที่เมย์พูดก็รองรับระยะทางได้ถึง ห้าร้อย กิโลเมตรเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นการชาร์จแบบ fast charge นะครับ ก็สามารถชาร์จจนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยได้ในเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้น
โอ้ไวมากนะคะ
ก็ก็ถือว่าค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้ดี แล้วก็วิ่งไปต่อได้เลยสำหรับการใช้งานในระยะยาวรวมถึงเดินทางต่างจังหวัดได้ด้วยครับ
ค่ะ คือดีตรงนี้แหละค่ะว่าเดินทางไปต่างจังหวัดก็ได้ไม่ต้องกลัว เพราะถ้าเราใช้รถไฟฟ้าที่แบบชาร์จอาจจะได้เมื่อก่อนอะนะคะก็แค่ร้อยโลอย่างเงี้ยมันคือมันน้อยไป
ครับ อืม ครับ
ไปกลับบ้านเมย์ก็คือหมดแล้ว
<laughs> นั่นเองครับ
ก็ไม่สามารถไปทางไปเดินทางไปทางไหนได้แล้ว
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็พัฒนามาให้เดินทางได้ระยะไกลมากขึ้นนะคะ
ครับ
อ่ะเราไปดูตรงไหนต่อดีคะพี่น้ำมนต์
เดี๋ยวเข้าไปดูภายในก็ได้ครับ
นี่เดี๋ยวเมย์จะเปิดให้ดูภายในห้องโดยสารนะคะ
นี่
ไอ เอ็กซ์ สาม รุ่นนี้ถึงแม้จะเป็นรถไฟฟ้า แต่ก็จะเป็นรถไฟฟ้าที่มีความสปอร์ตมาก
ใช่ครับ เพราะว่าตัวนี้ก็ต้องถือว่าเป็นรุ่นที่เป็นรุ่น M Sport นะครับ ก็คือทาง
ๆค่ะ
BMW จะเน้นการตกแต่งในสไตล์ M Sport
ค่ะ
นะครับ ก็คือจะเป็นไฟฟ้าแบบแอบซิ่งเล็กน้อยนะครับ
อ่า
อืม ก็จะเป็นด้วยชุดพวงมาลัยที่เป็นพวงมาลัยแบบ M นะครับ รวมถึงตัวชุดเบาะนะครับ ดีไซน์ก็จะเป็นแบบเบาะแบบ M นะครับ นั่นเอง
อืม เนี่ยเบาะก็คือปรับได้หมดเลยนะคะ
ใช่ครับ ก็คือจะสามารถปรับในเรื่องของตำแหน่งท่านั่ง รวมไปถึงระบบมีระบบ save หน่วยความจำของผู้ขับขี่ได้อีก
ค่ะ
สอง ตำแหน่งด้วยครับ
ก็คือ option ครบเลยนะคะ มีทั้งความสปอร์ตและความเรียบหรูไปในตัว แล้วก็มีซันรูฟให้ด้วยรุ่นนี้
ใช่ครับ ครับผมก็จะมีซันรูฟเป็นแบบบานบานใหญ่ด้านหน้านะครับแล้วก็จะมีชุดหน้าจอ
ค่ะ
ชุดหน้าจอก็จะเป็นชุดหน้าจอที่มีการปรับเปลี่ยนแบบใหม่ แล้วก็เป็นหน้าจอที่มีการปรับปรุงเวอร์ชันใหม่นะครับ ก็ตอบรับในเรื่องของ BMW Connected Drive นะครับ ก็คือช่วยในเรื่องของการขับขี่ที่เอาใจผู้ขับขี่ แล้วก็ใช้งานได้สะดวกสบายมากขึ้น รวมไปถึงระบบ iDrive แบบใหม่ด้วยเช่นกันครับ
ค่ะ ก็คือเป็นอีกหนึ่งรุ่นแล้วกันนะคะ ที่ถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์ได้เลยเพราะว่าคันนี้สามารถบรรทุกทั้งคน
อืม
บรรทุกทั้งของได้เยอะมากๆนะคะ
อืม
ถ้าดูดีๆ ภายในห้องโดยสารเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณ ห้า ที่นั่งเลย
ใช่ครับ ก็ตามรูปแบบรถอืม
ยังไม่รวมด้านหลัง ค่ะ
ตามรูปแบบของรถนะครับ ที่ในตระกูลที่เป็น ไอ เอ็กซ์ สาม นั่นเอง ก็ถือว่ามีขนาดที่เหมาะสมสำหรับการใช้งานในครอบครัวแล้วก็สามารถเดินทางได้ทั้งในเมือง
ค่ะ อ่า
แล้วก็ไปต่างจังหวัดได้ด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะ และเมย์แอบบอกนิดนึงนะคะสำหรับลูกค้าหรือว่าคุณผู้ชมบอกว่าสนใจ ก็สามารถมาจองในงานได้ เพราะว่าในงานครั้งนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณจองรุ่นนี้นะคะกับไอ
อืม
เอ็กซ์ สาม M Sport
ครับ
เขาบอกว่าจะมีลุ้นรับนะคะกับเป็นส่วนลดรางวัลรวมมูลค่ากว่า
ใช่
ห้าแสนสี่หมื่น บาทจากแคมเปญขอ้ง
โอ
Millennium Auto Big Love นั่นเองค่ะ เฉพาะจองในงาน Big Motor Sale เท่านั้นนะ
ครับก็
เผื่อว่าใครสนใจห้ามพลาด
อยากให้มากันในงาน Big Motor Sale ที่ไบเทคบางนานะครับ เพราะว่าข้อเสนอกว่า ห้าแสนสี่หมื่น บาทเลยทีเดียว ไม่น้อยเลยทีเดียวสำหรับโปรโมชั่นนี้นะครับ ก็อยากเป็นหนี้กันเลยทีเดียว
อยากเป็นเหมือนกันค่ะ แต่ว่าคันเก่าก็ยังไม่หมด
<chuckles>
แต่ก็อยากเป็นหนี้เพิ่ม
ครับผม
สวยจริงๆ แล้วก็ตอนนี้ก็ไม่อยากเติมน้ำมันแล้วด้วย ใครที่เล็งๆอยู่เนี่ยอยากให้มาชมด้วยตาคุณเอง
ครับ
แล้วก็มาสัมผัสด้วยตาคุณเอง แคมเปญในงาน Big Motor Sale ของเราก็คุ้มมาก
ครับ
เสียดายแทนถ้าเกิดว่าไม่ได้จองกันไปนะคะ
อืม
เห็นว่าทาง Millennium Auto เนี่ยเขาได้นำหนึ่งรุ่น
ครับ
จาก Mini Cooper มาด้วย เป็นรุ่นอะไร พี่น้ำมนต์พาเมย์ไปดูหน่อยได้ไหมคะ
เดี๋ยวไปดูกันครับ ถือว่าเป็นมินิขนาดเล็กแต่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าล้วนๆเลยครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ตามไปเลยค่ะ และตอนนี้ค่ะเมย์ก็อยู่ที่บูธของทาง Mini Cooper แล้วนะคะแล้วรุ่นนี้ที่พี่น้ำมนต์อยากนำเสนอมากเลย
ครับผม อืม
นั่นคือรุ่นอะไรคะ
ตัวนี้ต้องถือว่าเป็นรถที่สาวๆต้องชอบแน่เลยครับ เพราะว่าเป็นรถจาก Mini Cooper นะครับ ในเวอร์ชันที่เป็น เอส อี Electric
โอ
หรือ Mini Cooper เวอร์ชันขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าล้วนๆแบบ
้
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยครับ
ว้าว ก็อย่างที่บอกนะคะว่าเป็นรถไฟฟ้าคันเล็กๆ แล้วก็เมย์แอบบอกว่าราคาน่ารักมากเลย
อืม
คือไม่นึกว่าจะเปิดราคานี้อะค่ะสำหรับค่ายของทาง
ครับผม
Mini Cooper นะคะ โดยราคาของรุ่นนี้บอกเลยก่อนเลยแล้วกันนะคะพี่น้ำมนต์อยู่ที่
อืม
สองล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
ครับ
โอ
เป็นราคาที่รวม
้
เอ็ม เอส ไอ แบบ Standard ก็คือสามารถจับจองกันได้พร้อมกับการรับประกันในส่วนของ
ค่ะ
เอ็ม เอส ไอ ให้ด้วยครับ
ค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าตอนนี้เนี่ยรถไฟฟ้ารถ อี วี มาแรงมากจริงๆ
อืม
เพราะด้วยเหตุอาจจะน้ำมันแพงและหลายๆอย่าง
ครับ
ทางมินิก็เลยคัดสรรรุ่นนี้ขึ้นมา เชื่อว่าตอบโจทย์การขับขี่ในเมืองมากๆแน่นอน
อืม ครับผมก็ดีไซน์ตัวรถก็คือจะเป็นดีไซน์คล้ายๆกับตัวที่เป็น
ค่ะ
Mini Cooper นะครับในในเพื่อนพี่น้องร่วมรุ่น แต่จะเป็นดีไซน์สำหรับ เอส อี ที่เป็นเวอร์ชัน Electric นะครับ
อืม
ก็คือจะเป็นการถอดแบบมาจากตัว Mini Cooper S นะครับ แล้วก็จะตกแต่งในรูปแบบของตัวดีไซน์ที่เน้นในรูปแบบของความเป็น เอส อี จากจากตัวไฟหน้านะครับ
อืม
แล้วก็จากตัวล้อนะครับ อันนี้จะไปดูด้านล้อนะครับ
อ่า
ซึ่งตัวล้อตัวไฟหน้าเนี่ยก็จะเป็นการดีไซน์มาแบบเฉพาะสำหรับรูปแบบของรถไฟฟ้านั่นเองครับ
คือแอบมีความคลาสสิกสไตล์มินิอยู่ ถ้าถ้าเกิดแบบคนมองมาปุ๊บเนี่ยต้องรู้เลยว่าคันนี้มินิแน่นอน
อืม ใช่ครับ
อ่าแล้วก็สีสวยมากเลยค่ะคันนี้
แล้ว ใช่ครับ แล้วก็จะมีการตกแต่งในสไตล์แบบ mini hatch แบบ three door สามประตูนะครับ เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของมินิ
ค่ะ
แล้วก็จะมีเรื่องเรื่องของ two-tone หลังคาดำนะครับ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของตัวกระจกมองข้างที่บางทีลูกค้าเนี่ยสามารถปรับเลือกได้ตามความชอบว่าอยากจะ mix แบบไหนนะครับ
อ
ก็คือืเลือกได้ตามความชอบได้เลยครับ
ม ค่ะ แล้วเรื่องของสมรรถนะคะในการชาร์จไฟ พอเราชาร์จเนี่ยแบบเต็มๆเลยนะคะจะวิ่งได้ประมาณกี่โลคะพี่น้ำมนต์
ครับ ตัวนี้ก็คือจะเล็กหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวรถตัวรถจะมีขนาดเล็กจะเป็น มอเตอร์ที่เป็นมอเตอร์แบบมอเตอร์เดี่ยวนะครับ แล้วก็การชาร์จครั้งหนึ่งเนี่ยจะวิ่งได้อยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
สองร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งคืรั้งนะครับ
อ ม
แต่สมรรถนะของตัวมอเตอร์ไฟฟ้าตัวนี้ก็ไม่แพ้กับ Mini Cooper S เลยนะครับ เพราะว่ามีแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า แรงบิดก็สูงถึง สองร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร ก็เทียบเท่าใกล้เคียงกับ Mini Cooper S ผู้พี่นั่นเลยครับ
อื ม ก็เอาง่ายๆว่าพอเราได้ทดลองขับขี่แล้วเนี่ย ความรู้สึก feeling เนี่ยเหมือนเหมือนกับรุ่นพี่เลย
ใช่ครับ
อ่าแต่ว่าอย่างที่บอกว่าพอเป็นไฟฟ้าเนี่ยก็ไม่ต้องรอรอบอะไรใด ๆ แล้วสตาร์ทปุ๊บไปเลยค่ะ
ก็ ถ้าถ้าออกตัวนะครับ จากการเหยียบคันเร่งไปปุ๊บเนี่ยแรงบิด สองร้อยเจ็ดสิบ ก็จะพุ่งเต็มตั้งแต่ออกตัว
โอ
มันก็จะดึงปื๊ดดึงยาวตั้งแต่ออกตัว
้
ถือว่าเป็นรถขนาดเล็กที่ยังให้ feeling แบบ go kart feeling แล้วก็จะให้แรงบิดสูงตั้งแต่ออกตัวของรุ่นหนึ่งของ
โอ้ค่ะ
Mini Cooper เลยครับ
แอบเหมาะกับเมย์เหมือนกันนะคะ
เท้าหนักป่ะครับ
เท้าเท้าไม่หนักอะแต่ว่าแรงหนักค่ะ
เออถ้าแรงหนักครับ
คือเอะอะเหยียบอย่างเดียวเลย
เออเอะอะเหยียบอย่างนี้เหมาะเลยครับ แล้วก็ทางเราจะมีการทดลองขับได้ด้วยนะครับก็อยากจะใช่ครับ
ค่ะ อ๋อในงานนี้ใช่ไหมคะ
รวมไปถึงที่ของ Millennium Auto นะครับ ใครที่สนใจรถสมรรถนะสูง ขับสนุก
ค่ะ
go kart feeling ของค่าย Mini Cooper ก็อยากให้เรียนเชิญมาที่บูธของ Millennium Auto ครับ เพราะถือว่า
ใช่แล้วค่ะ
มี Mini Cooper ตัวแรงๆเยอะทั้งในส่วนของ Mini Cooper S นะครับ แล้วก็มีเป็น Mini Cooper ที่เป็นตัว Countryman แบบยกสูง
อา
All โฟร์ขับเคลื่อนสี่ล้อ ก็เรียกได้ว่าขนมาทุกรุ่นของ Mini Cooper ในบูธของ Millennium Auto เลยครับ
ใช่แล้วค่ะ ยังไงนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านค่ะได้มาเยี่ยมชมนะคะ กับงานครั้งนี้ Big Motor Sale สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ที่บูธของทาง BMW นะคะ จากทาง Millennium Auto คุณจะได้พบกับกับทั้งเอ่อรถจากทาง Mini นะคะซึ่งมีหลายรุ่นมาก
ครับ
แล้วก็มีแคมเปญพิเศษให้นะคะ
อืม
หรือเห็นว่ามีอย่างตัวของ Mini Next Use Car ด้วยในราคาพิเศษ
ครับผม
สามารถมาเยี่ยมชมได้ภายในงาน Big Motor Sale เลยค่ะ
ครับก็เรียนเชิญนะครับ วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด นี้นะครับ ก็ที่ไบเทคบางนาครับ Big Motor Sale สองพันยี่สิบสอง ครับ
อ่าแล้วก็ไว้คลิปหน้าเรากลับมาดูกันนะคะว่าเราจะไปที่บูธไหนไปแนะนำรถรุ่นไหนกันนะคะ รับรองว่าคุณจะได้พบกับรถรุ่นใหม่ๆ สวยๆ อีกเพียบเลยค่ะ วันนี้หมดเวลาของเมย์และพี่น้ำมนต์แล้วนะคะ ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ครับ